ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ Wireless Charge นะครับผมอันนี้เป็น Wireless Charge ของ KUKURALA นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับจะมีไฟอยู่ รอบครับผมอันนี้ก็จะรองรับ 15 วัตต์นะครับ Ultra Fast Charge นะครับผมรองรับทุก device นะครับผมแล้วก็ Charge Up Safety นะครับมีระบบป้องกันการชาร์จไฟด้วยนะครับนี่นะครับมาดูด้านหลังนะครับผม KUKURALA นะครับก็จะเป็นการชาร์จแบบ wireless นะครับ15 วัตต์นะครับ โมเด็มนะครับ wireless charge pad นะครับผม model number KL-CD17 นะครับอันนี้ก็จะมี2สีด้วยกันนะครับสีขาวกับสีดำนะครับ interface นะครับเป็น Type C นะครับ Input นะครับผม Input ไฟเข้าที่รองรับก็จะมี5 โวลต์ 2A 9 โวลต์ 2A 12 โวลต์ 2A นะครับ Output จะอยู่ที่ 7.5 วัตต์ 10 วัตต์ และก็สูงสุดจะอยู่ที่ 15 วัตต์นะครับมาดูข้างในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างข้างในกล่องก็จะมีสายนะครับ USB นะครับผม สาย USB อันนี้ก็จะเป็นสาย USB นะครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็น Type A to Type C นะครับ Type A to Type C นะครับแถมมาให้นะครับ ครับผมแล้วก็จะมี ถาดแพดนะครับสำหรับวางแท่นชาร์จนะครับผม KUKURALA นะครับ Fast Charge นะครับผมก็จะมีคู่มือภาษาจีนมาให้ด้วยนะครับก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับก็ จะมีนะครับ แท่นแพดชาร์จนะครับ KUKURALA แบบนี้นะครับข้างหลังก็จะบอกว่า KUKURALA นะครับ Wireless Charge นะครับผม KUKURALA Wireless Charge Modem นะครับ KL-CD17 นะครับครับผม Input นะครับก็จะอยู่ที่5โวลต์ 2A 9โวลต์ 2A แล้วก็12โวลต์ 2A นะครับ Output จะอยู่ที่5วัตต์นะครับแล้วก็ 7.5 วัตต์แล้วก็10วัตต์50วัตต์นะครับสูงสุดนะครับผมข้างหลังก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ตรงรอบๆนะครับก็จะมีไฟด้วยนะครับไฟ LED ด้วยนะครับเดี๋ยวลองมาชาร์จเสียบชาร์จดูนะครับในกล่องก็จะมีแพดชาร์จนะครับแล้วก็สาย USB Type A to Type C นะครับแล้วก็คู่มือเพียงเท่านี้นะครับส่วนอะแดปเตอร์นะครับก็ใช้ของ โทรศัพท์ได้เลยนะครับผมโทรศัพท์ทั่วไปได้เลยนะครับของผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่มี USB Type A นะครับ Type A นะครับ to Type C มี Type C 2 พอร์ตนะครับแล้วก็ Type A อันนี้รองรับไฟอยู่ที่ 65 วัตต์นะครับก็นำสาย USB มาเสียบเข้ากับช่องเสียบ Type A ได้เลยนะครับ แล้วก็นำไปเสียบเข้ากับปลั๊กไฟได้เลยนะครับโอเคครับจากนั้นนะครับก็นำฐานออกมานะครับฐานออกมาก็จะสวยงามนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับโอเคนะครับก็จะสวยงามแบบนี้นะครับนี่นะครับก็จะมีช่องเสียบสาย USB C Type C อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับก็นำไปเสียบเข้ากับพอร์ต Type C ได้เลยนะครับ นะครับก็จะมีแสงไฟขึ้นมานะครับก็ลองเอาโทรศัพท์ที่รองรับ fast charge มาชาร์จดูนะครับผมแล้วมันก็จะขึ้นไฟกระพริบนะครับแสดงสถานะทำงานนะครับผมครับผมสำหรับโทรศัพท์ที่จะนำมาทดสอบนะครับก็จะเป็นGalaxy S21 Ultra 5G นะครับผมตัวนี้นะครับผม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นGalaxy S21 Ultra 5G นะครับ Phantom Navy นะครับผมหน่วยความจำก็จะอยู่ที่512 กิกนะครับรูปภาพแรมนะครับแต่ว่าระบบใช้ไปเกือบ50 กิกนะครับผมนี่นะครับแรมนะครับก็16 กิกนะครับ โอเคครับมาเริ่มทดสอบชาร์จดูนะครับว่าสามารถใช้งานชาร์จได้หรือเปล่านะครับผม ก็วางลงไปแท่นได้เลยนะครับ ครับผมสามารถชาร์จได้นะครับผม จ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่15 วัตต์นะครับผมKUULAA ตัวนี้นะครับ Wireless Charge ครับผมมันก็สามารถชาร์จได้นะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะอยู่นะครับเป็นไฟกระพริบอยู่รอบ แพดนะครับผมถาดรอง Wireless Charge นะครับก็จะเห็นว่ามีไฟกระพริบอยู่ด้วยนะครับ ก็สามารถชาร์จได้นะครับผมตอนนี้แบตอยู่ที่ 94% นะครับผม ตอนนี้ชาร์จผ่าน wireless อยู่นะครับผม อาจจะไม่เร็วเท่าใช้สายนะครับผม โอเคครับผมสำหรับการรีวิวนะครับ Wireless Charge Pad นะครับ KUULAA นะครับผม ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ราคานะครับของตัวนี้ตอนซื้อมาก็จะอยู่ที่ประมาณ150 บาทนะครับผมบางร้านอาจจะอยู่ที่400 บาทนะครับผมก็ลองหาซื้อตาม Lazada Shopee ดูได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับก็ขึ้นใช้แบบไร้สายอยู่นะครับ โอเคครับ ก็เป็นเมื่อกี้จาก 94 เป็น 95 นะครับผมก็ถือว่าชาร์จเร็วอยู่นะครับโอเคครับผม
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับข้อมูลข่าวสาร สดใหม่ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว NotebookFreedom Channel